สวัสดีครับมื้อนี้ช่องกับแก๊บไร่อยู่ที่ อำเภอคำม่วงครับอยู่บ้านโพนนะครับนะบ้านโพนแพรวามื้อนี้ อ่ามีรถแห่ประมาณยี่สิบคันบวกๆนะครับนะ นับบ่ถ้วนครับพี่น้องครับอันนี้รถแห่เพิ่นทันได้ลองซาวด์แต่ว่า สิเข้ามารวมกันอยู่นี่เบิดแล้วก็จั่งสิแห่ออกไปทีเดียวอันนี้เป็นจุดศูนย์กลางครับ อันนั้นรถแห่อีกคันหนึ่งครับ อ่า อ่าที่เล่นอยู่ก็มีก็มีกันครับที่เล่นอยู่ก็ยังมีอยู่ เมื่อเมื่อกี้นี่ของทีมออดิโอก็ลองซาวด์ไปแล้ว อันนี้รถแห่เฮงเฮงครับเฮงเฮงมิวสิก อันนี้มาจากทางเดียวกันครับ รถแห่ แม็กซาว ครับ ข้างหน้ารถแห่อ่า บินบิวบินอะไรสักอย่าง อ่ารถแห่บินออดิโอครับ ตัวนี้ บ่รู้ว่าเพิ่นสิพาแห่ไปไส โอ้ขึ้นแล้วครับพี่น้อง บุญบั้งไฟบ้านโพนครับจัดใหญ่ครับเมื่อวานนี้แห่ อ่าโอ้ยลงแล้วครับ มื้อนี้เป็นมื้อจูดแต่ว่า ตอนนี้รอไอ้หมอลำครับ ตอนนี้รอหมอลำลงแล้วก็จั่งซี้นี่อันนี้เป็นรถแห่บินรถแห่บินอ่าบุษบาแวงครับรถแห่บิน ข้างหน้าน่าจะเป็นอ่า แจ็คคิมซาวด์แล้วก็ ของเอ่อท็อปมิวสิกอุดรสองคัน ข้างในก็มีครับมีหลายคันแฮงมื้อนี้ มื้อนี้ประมาณยี่สิบคันอีกคัน
อย่าลืมเด้อล่ะ เสริมสร้างมงคล
ฮะ
ในชีวิต
อะไร
เสริมสร้างความเป็นสิริมงคลในชีวิต
ลอดท้องสร้าง
แมน
เจ้าเจ้าเป็นอันอันนั้นปะ
ไปยัง
เจ้าเป็นอันปอบดำปะ
ไหนล่ะ
เออสิยกรถไถกันให้นะเจ้าขึ้นนั่ง ก็จะวางไว้พื้น
แต่ว่าไอ้หูจักช่องทางรวยแล้ว
เฮ็ดจังไหน
ตัดง่าสร้างขาย กูนึงเลยหลายแสน
เอาเจ้าเข้าบ้านง่ายปะนี่
ไหนก็
เจ้าออกเข้าบ้านง่ายปะ
พายุพาตะเวนตก มันมันมันแจ้งเขาอะ
อ๋อ อันนี้บ้านตกนางออกมาเล่นน้ำมูได้อยู่
แมนหันตะเวนตกแล้วไอ้มันต้อง
อ๋อ แม่ต้นปาดบ้านเจ้าหลังไงต้นนี้
เอาไก่เฮ็ดตัวเพราะว่าแขกไปไทยมาดู เจ้ากับเขาไปอยู่เรื่อยอยู่
บ่บ่ได้มา เดี๋ยวจักหน่อยก็เริ่มแล้วล่ะครับเดี๋ยวจักหน่อยก็น่าจะได้แห่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม ครับ น่าจะได้จอดเล่นอยู่นี่ก่อนครับกำลังตั้งเริ่มตั้งขบวนแล้วครับเพราะว่าหมอลำก็จะเลิกแล้ว หมอลำเลิกแล้ว อันนี้น่าสิกำลัง เริ่มสิ sound check มั้งครับนี่ครับ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ